สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ Burst ของ อารอนนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูที่รายละเอียดตัวละครเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวอารอนนะครับก็มีชุด costume หนึ่งชุดนะครับซึ่งเป็นชุดสมัยตอนที่ลุงอารอนเนี่ยหนุ่มๆนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเนื่องจากว่ากดอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ Burst ไม่ออกนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อให้นะครับ ต่อมาเรามาดูเกราะลูเฟเนียหรือว่าเกราะฟ้ากันนะครับสำหรับเกราะของลุงอารอนเนี่ยเป็นเกราะที่ให้ค่ากับตัวเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ limit break อาวุธ เอฟ อาร์ แล้วและมี burst เขียวแล้วนะครับผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับ สำหรับ type การโจมตีของลุงอารอนนะครับจะเป็น damage กายภาพทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเป็น sphere แนะนำนะครับสำหรับ sphere แนะนำเนี่ยจะมีลูก A ทั้งหมดสองลูกนะครับและลูก E หนึ่งลูก สำหรับลูก A นะครับก็แนะนำเงื่อนไขอันแรกเลยนะครับก็คือการโจมตีที่ขึ้นคำว่า weak นะครับก็คือการโจมตีไม่ว่าจะเป็นแพ้ทางอะไรก็ตามนะครับก็ใช้แบบนี้นะฮะอย่างเช่นของผมเนี่ยตอนนั้นผมไม่มีลูกอื่นก็เลยใช้น้องใช้น้องลูกนี้ไปนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่สองก็จะเป็นพวกเงื่อนไข ง่ายๆโจมตี critical hit หรือว่า ของเซฟิรอสก็ได้หรือว่าจะเป็นพวก ของวานก็ได้นะครับที่เลือดเต็มแล้วเราจะได้ได้ค่าอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับตัวอารอนเนี่ยผมก็แนะนำเป็นเน้นค่า Attack เป็นหลักนะครับ ส่วนลูก E นะครับลูก E เนี่ยจะมีของลุงอารอนเองนะครับหนึ่งลูกนะครับที่ เมื่อเราแปะ debuff เนี่ยเราจะได้ค่า Attack สำหรับ damage กายภาพ กายภาพระยะใกล้นะครับเนี่ยจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีน้องยัฟฟี่เนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่น้องยัฟฟี่นะครับถ้ามีนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยก็เน้นไปทางแปะ debuff นะครับแล้วได้ค่าต่างๆซึ่งความสามารถของลุงอารอนหลังจากที่ได้รับ buff burst นะครับ จะมีการแปะ debuff ทุกๆการโจมตีของลุงเลยนะครับในในส่วนของ command ตีเลือดเวอร์ชัน buff burst นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีเงื่อนไขประเภทแปะ debuff แล้วได้ค่า Attack ก็ใส่ไปนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็เลือกใช้กันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ สำหรับ เอ เอฟ นะครับก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่เป็น Debuff Attack Up ก็ได้นะครับเพิ่มค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าใส่ Max Brave สามร้อยสามสิบ ดีกว่า ต่อมาเป็น เอฟ อาร์ level นะครับสำหรับ เอฟ อาร์ level เนี่ยถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ เอฟ อาร์ แล้วนะครับแล้วก็อัพ เอฟ อาร์ Echo แล้วมี burst เขียวแล้ว ผมก็แนะนำให้อัพที่ level สามสิบ เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ Limit Break เอฟ อาร์ ไม่ได้อัพ Echo อาจจะอัพแค่ level สิบ หรือว่าไม่ต้องอัพเลยก็ได้นะครับอยู่ที่แต้มอัพตัวละครของแต่ละคนนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคริสตัล passive แนะนำนะครับสำหรับคริสตัล passive แนะนำเนี่ยก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าการใช้คริสตัล passive เนี่ยไม่มีอะไรตายตัวนะครับอยู่ที่การ adapt ของแต่ละคนล้วนๆเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูรหัสกันเลยนะครับเริ่มที่ A นะครับก็จะมี สาม อันก็จะมี เอ หนึ่ง เอ สาม และ เอ ห้า นะครับโดยที่ตัว อารอนเนี่ยผมจะเน้นไปที่ เอ สาม นะครับสำหรับ เอ สาม เนี่ยความสามารถที่เราต้องการนะครับก็คือเพิ่ม เอช พี Damage Limit นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือ buff บนหัวจะลดลง สอง turn ต่อการออก action หนึ่งครั้งนะครับแน่นอนว่าการที่เราเล่นลุงอารอนนะครับเราจะให้ลุงเนี่ยได้ turn น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ให้บอสได้ turn เยอะที่สุด ส่วนเรื่อง buff บนหัวที่ลดลงเยอะขึ้น แก้ไขได้ด้วยการเพิ่ม buff นะครับเพราะว่าตัว skill หนึ่งกับ skill สองของลุงอารอนเนี่ยเป็น buff เดียวกันนะครับ แล้วก็มี buff สำคัญอีกอันนึงก็จะเป็น buff อ่า skill แอล ดี นะครับซึ่ง buff skill แอล ดี เนี่ยเมื่อเรากด หนึ่ง ครั้งเราจะได้ทั้งหมด สิบสอง turn นะครับอ่าแล้วตัว skill แอล ดี เนี่ยเราสามารถใช้ได้ถึง ห้า ครั้ง นั่นหมายความว่า skill แอล ดี เนี่ย buff ไม่มีวันหมดแน่ๆนะครับแล้วก็ตัว skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยมันก็ใช้ได้เยอะนะครับ buff ก็เยอะด้วยคือยังไง เอ สาม เนี่ยผมคิดว่าเหมาะกับลุงอารอนมากๆนะครับในการเพิ่ม เอช พี Damage Limit สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน เอ ห้า ก็เอาไว้เคาน์เตอร์นะครับก็คือเด้ง Brave คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนที่ลุงอารอนเคาน์เตอร์นั่นแหละครับตามปกติ ส่วนรหัส U นะครับก็จะมี สอง อันนะครับก็จะมี ยู หนึ่ง กับ U อ่า ยู ห้า นะครับสำหรับ ยู ห้า เนี่ยผมคิดว่าการที่ลุงอารอนนะครับได้ ได้ turn น้อยที่สุดและให้บอสได้ turn เยอะที่สุดเนี่ยบางด่านนะครับเราอาจจะเจอบอสที่แปะ debuff ที่มีความสามารถในการบล็อกอะไรต่างๆของเรานะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัว ยู ห้า ก็เลยคิดว่าได้ใช้แน่ๆนะครับสำหรับด่านที่เราเจอบอสแปะ debuff บ่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครที่ทำให้ทีมหลบ debuff ได้เราก็ต้องเลือกใช้ ยู ห้า ตามสถานการณ์ตามด่านที่เราเจอนะครับ ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยถ้าผมเจอด่านที่บอสแปะ debuff บ่อยแล้วผมไม่มีตัว หลบ debuff เลยผมก็จะเลือกใช้ ยู ห้า นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับรหัส D นะครับก็จะมี ดี สาม กับ ดี หก นะครับสำหรับ ดี สาม เนี่ยก็คือลด turn rate ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าข้อดีก็คืออ่า เราได้ลด Brave Damage กับ เอช พี Damage ที่ได้รับจาก monster อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว ดี หก อ่า ดี หก นะครับ จะมีความสามารถในการเติมเลือดเกิน Max เอช พี ของตัวเองได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลุงอารอนเนี่ยเมื่อเคาน์เตอร์แล้วจะทำการเติมเลือดให้ตัวเองทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดี หก ก็เลยเหมาะด้วยนะครับ แล้วก็มี ความสามารถในการลดค่า speed ตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดให้เลือกใช้เป็นอันดับแรกเนี่ยผมแนะนำให้เป็น ดี หก นะครับ ดี หก ก่อนแล้ว ดี สาม เนี่ยเป็นตัวเลือกที่สองในการเลือกใช้ลด turn rate ตัวเองนะครับ เพราะว่าตัวลุงอารอนเนี่ย เวลาเคาน์เตอร์แล้วจะเติมเลือดทันทีทำให้ ดี หก มันเหมาะมากกว่านะครับ สำหรับคริสตัล passive ทั้งสามรหัสก็มีประมาณนี้นะครับ เราก็มาเริ่มดูรายละเอียด skill กันเลยนะครับ เริ่มจาก skill อี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มเกมมา skill อี เอ็กซ์ เกจจะเต็มเลยนะครับ สำหรับตัว skill อี เอ็กซ์ นะครับ จะแบ่งการโจมตีออกเป็นสองชุดนะครับ โดยที่ชุดแรกนะครับ จะทำการตี Brave หมู่ สี่ ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สอง ครั้ง damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง ส่วนชุดที่สองนะครับ จะทำการตี Brave หมู่ สอง ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้เพิ่มขึ้นอีก สอง ครั้งนะครับ สำหรับชุดที่สองเนี่ย damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วตัวลุงอารอนเองจะได้รับ buff เพิ่มค่า Attack สำหรับโจมตีกายภาพนะครับจำนวน แปด turn พร้อมกับดัน turn monster ไปข้างหลังจำนวน หนึ่ง turn นะครับ ซึ่งการดัน turn เนี่ยก็เป็นการดัน turn หมู่ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวผมขอกดอคอทองของน้องลูน่าเฟรย่าก่อนนะครับ จะได้กด skill ต่อเนื่องกันไปเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเป็น skill หนึ่งนะครับสำหรับ skill หนึ่งจะทำการตี Brave สี่ hit นะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff ลดค่า Int Brave และลดค่า Max Brave นะครับจำนวน สี่ turn ส่วนตัวลุงอารอนเองจะได้รับ buff B นะครับจำนวน แปด turn นะครับ ต่อมาเป็น skill สองนะครับสำหรับ skill สองจะมีการตี Brave สองชุดนะครับโดยที่ชุดแรกนะครับจะเป็นการตี Brave เป้าเดี่ยวนะครับจำนวนสามฮิตส่วนชุดที่สองจะทำการตี Brave เป้าหมู่นะครับจำนวนสามฮิตพร้อมกับตีเลือดหมู่โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสามครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการแปะ debuff แพ้กายภาพระยะใกล้นะครับจำนวนสี่ turn ส่วนตัวลุงอารอนเองจะได้รับ buff B นะครับจำนวนแปด turn พร้อมกับ buff เพิ่มค่า speed นะครับจำนวนสี่ turn นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ buff กันก่อนนะครับ สำหรับ buff B อันนี้นะครับ ก็มีแค่ สอง อย่าง อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Max Brave นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเลยนะครับ สำหรับสกิล หกสิบห้า นะครับ มีผลให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ ค่าที่ให้กับตัวเองมี สาม อย่างนะครับ อย่างแรกเพิ่มค่า Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Brave Damage สำหรับการโจมตีแพ้ทางนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนสกิล แอล ดี นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เป็นสกิลที่โจมตีไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่ สี่ ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด ห้า ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการเด้ง Brave คืนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้ว ตัว monster เนี่ยจะได้รับ debuff F นะครับจำนวน หก turn พร้อมกับ debuff แพ้กายภาพระยะใกล้ สี่ turn นะครับ ส่วนตัวลุงอารอนเองจะได้รับ buff T นะครับจำนวน สิบสอง turn พร้อมกับแจก buff S ให้เพื่อนนะครับ สิบหก turn นะครับ turn ต่อไปใช้สกิลฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff แอล ดี กันเลยนะครับ สำหรับความสามารถของ buff แอล ดี นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีผลของ เอช พี Regen นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่าค่า เอช พี ที่เด้งเนี่ย ก็คิดจากค่า Max เอช พี ของตัวละครตัวนั้นนะครับ อย่างที่สอง เพิ่มค่า เอช พี Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม ลด Brave Damage ที่ได้รับจาก monster นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ เพิ่มค่า Overflow สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ห้า มีความสามารถ Last Stand นะครับ ก็คือกันตายนะครับ เมื่อโดนตีเลือดหนักๆ อย่างที่หกนะครับ เด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ตีเลือดไปแล้วนะครับ อย่างที่เจ็ด เมื่อเราโจมตี debuff นะครับ จะเพิ่มค่า Brave Damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่แปด เมื่อเราโจมตี debuff นะครับ จะเพิ่มค่า เอช พี Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอย่างที่เก้า อย่างสุดท้ายนะครับ เปิดใช้งานเคาน์เตอร์นะครับ ซึ่งสำหรับการเคาน์เตอร์เนี่ย ตัวลุงอารอนจะทำการตี Brave หมู่นะครับ สี่ ฮิต แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้ง แล้วก็การเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นการโจมตีที่ไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถนะครับ อ๋อ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ เมื่อเราเคาน์เตอร์แล้วนะครับ ตัวลุงอารอนจะเติมเลือดให้ตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ในในการเคาน์เตอร์นั้นๆนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัว monster เนี่ยจะได้รับ debuff F หนึ่ง อ่า หก turn นะครับ จากการเคาน์เตอร์อันนี้นะฮะ ส่วน buff S ที่แจกให้เพื่อนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ที่เป็นรูปโล่นะครับ สำหรับ buff S อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Def นะครับอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง มีผลของ เอช พี Regen สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม ลด Brave Damage ที่ได้รับจาก monster นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ เปิดใช้งานให้ลุงอารอนนะครับ มารับ damage แทนนะครับ ก็คืออารอน cover นั่นเองนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ การที่ลุงอารอนจะมา cover ให้กับตัวละครที่มี buff นี้นะครับ จะต้องเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นการโจมตีแบบอเนี่ยจะไม่รับให้นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ นะครับ สำหรับอาวุธ เอฟ อาร์ จะทำการตี Brave หมู่ หก ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้ง damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการแปะ debuff F ให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน หก turn พร้อมกับแปะ debuff แพ้กายภาพระยะใกล้นะครับ ให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน สี่ turn นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ เอฟ อาร์ กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect นะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ Mode ไม่มีเงื่อนไขไม่มีความสามารถนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ เงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่ง เมื่อเราโจมตีแพ้ทางอาวุธนะครับ จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงื่อนไขที่หนึ่งเนี่ยสำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็การโจมตี การโจมตีนอก turn ถือว่านับนะครับ เงื่อนไขที่สอง โจมตีแพ้ทางอาวุธนะครับ จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงื่อนไขที่สองเนี่ยเฉพาะลุงอารอนเท่านั้นนะครับ แล้วก็การที่ลุงอารอนไปเคาน์เตอร์เนี่ยถือว่านับเช่นกันครับ เงื่อนไขที่สาม โจมตี debuff นะครับ จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเงื่อนไขที่สี่ เมื่อ monster ได้ turn จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับความสามารถของ buff Burst นะครับ ก็มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ สำหรับ buff Burst เนี่ยจะมีขั้นทั้งหมด สาม ขั้นนะครับ การที่เราจะได้ขั้นต้องให้ลุงอารอนเป็นคนออก action นะครับ ไม่ว่าจะได้ turn เองก็ดี หรือว่าออกไปเคาน์เตอร์ก็ถือว่านับนะครับ ก็จะมีขั้นทั้งหมด สาม ขั้น จะเริ่มตั้งแต่ขั้นหนึ่งนะครับ ขั้นหนึ่งพอได้ turn ปุ๊บก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม พอสามแล้วได้ turn อีกก็จะนับวนกลับมานะครับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับความสามารถนี้ไป combo กับเงื่อนไขแรกเลยนะครับ ความสามารถแรกนะครับ จะเปิดใช้งาน command ตีเลือดเวอร์ชัน buff Burst นะครับ โดยที่เราจะต้องเก็บ stack ของ buff Burst ให้เกิน สาม ก่อน เราถึงจะใช้งานได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่สอง ความสามารถที่สองนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถที่สาม เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ Burst ธรรมดา และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ Burst เขียว อย่างที่สี่ เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่ห้า อย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ Burst ธรรมดา และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ Burst เขียวนะครับ เสียดายนะครับที่ buff burst เนี่ยมีระยะ turn ที่ค่อนข้างน้อยนะครับก็คือหก turn นะครับ แต่ก็เข้าใจนะครับว่าตัวลุงอารอนเนี่ยเป็นตัวเคาน์เตอร์นะครับส่วนมากที่เราใช้งานลุงลุงอารอนเนี่ยเราจะไม่ให้ลุงได้ turn บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าพอ stack เรายังไม่ถึงสามเนี่ย command ตีเลือดจะยังไม่เป็นเวอร์ชัน buff burst นะครับ ตอนนี้เป็นขั้นสามแต่ก็ยังไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้อ่า ยังไม่ได้วนวนขั้นสามเป็นขั้นหนึ่งนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้รับ skill นะครับ ตอนนี้ buff burst ก็วนไปห้ารอบแล้วนะครับเราก็ได้ skill command ตีเลือดเวอร์ชัน buff burst มาห้าครั้งแบบนี้นะครับ สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชัน buff burst อันนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า max Brave นะครับส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หมู่สามฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี damage ที่ทำได้นะครับแล้วก็ monster เนี่ยจะได้รับ debuff ลดค่า Int Brave ลดค่า Max Brave และ debuff แพ้กายภาพระยะใกล้ทั้งหมดจำนวนสี่ turn นะครับ นี่นะครับคือการโจมตีของ command ตีเลือดเวอร์ชัน buff burst นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Call Ability กันนะครับ เราก็เริ่มที่คอเงินก่อน สำหรับคอเงินไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีและทำการแปะ debuff แพ้กายภาพระยะใกล้นะครับ ซึ่ง debuff แพ้กายภาพระยะใกล้เนี่ยจะเป็น debuff ธรรมดาสาม turn แบบนี้นะครับ ไม่ใช่กรอบขาวนะครับ สำหรับคอทองไม่มี Special Effect เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคอทองเนี่ยจะมีความสามารถในการโจมตีที่ไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับ แล้วก็ออกมาแปะ debuff F ให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ พร้อมกับแปะ debuff แพ้กายภาพระยะใกล้แบบธรรมดาเหมือนกันนะครับ เท่ากับว่าตัว debuff แพ้กายภาพระยะใกล้เนี่ยเราจะได้ทั้งหมด หก turn นะครับ สามบวกสาม นะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ สามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นจริงๆเนี่ยก็คือให้บอสเนี่ยได้ turn ถี่ที่สุด และตัวลุงอารอนได้ turn น้อยที่สุดนะครับ สำหรับตัว skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยก็เอาไว้ต่อระยะเวลา buff ประจำตัวของเขานะครับ ก็คือ buff B กับแปะ debuff แพ้กายภาพระยะใกล้นะครับ ส่วน skill อี เอ็กซ์ เอาไว้ดัน turn นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้บอสได้ turn อ่าให้ให้บอสให้บอสเนี่ยโดนดันไปข้างหลังแล้วลุงอารอนได้ turn นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการดัน turn ในบางจังหวะก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ส่วน skill หกสิบห้า เอาไว้ boost damage ให้กับตัวลุงอารอนเองนะครับ แล้วก็ skill แอล ดี เอาไว้แจก buff อ่า cover ให้เพื่อนนะครับ อันนี้ก็อย่าให้ขาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อระยะเวลา buff ที่เปิดใช้งานการเคาน์เตอร์ของตัวเองด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเล่น เอฟ อาร์ ของลุงอารอนนะครับ ก็เล่นเป็นสายเคาน์เตอร์ทั่วไปนะครับ ก็คือ อ่า ให้ลุงอารอนได้ turn น้อยที่สุดและเคาน์เตอร์ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าด่านไหนเนี่ยลุงอารอนอ่าไม่ต้องการ ไม่ต้องการ turn เลยเนี่ยคือหวานเจี๊ยบเลยนะครับ หรือว่าบอสเนี่ยมีอ่ามี buff speed ให้ตัวเอง แล้วก็มีการลด speed ให้ฝั่งเราเนี่ยอันนี้ก็คือหวานเจี๊ยบเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราเปิด เอฟ อาร์ ไปแล้วนะครับ ก็เปิด burst ใหญ่อ่าเปิด burst เล็กต่อได้เลยนะครับ จริงๆแล้วการเล่นอารอนนะครับ อ่าโดยปกติแล้วเราจะเปิด burst ใหญ่เพื่อเอา buff รอบแรกก่อนนะครับ ส่วน burst เล็กเนี่ยเอาไว้ต่อระยะเวลา buff ของ burst ใหญ่ที่กำลังจะหมดนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่มีอาวุธ burst นะครับ ก็เลยทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นการอธิบายแทนนะครับ แล้วก็แจก buff ให้เพื่อนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ตัวบอสเนี่ยโจมตีลุงอารอนที่มี buff burst เรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ กด command ตีเลือดเวอร์ชัน buff burst นะครับ จริงๆแล้วการเล่นลุงอารอนเนี่ยก็ไม่ยากไม่เย็นจริงๆนะครับ ก็เล่นแบบง่ายๆนะครับ ใครที่ชอบเล่นสายเคาน์เตอร์เนี่ยลุงอารอนนี่คือเหมาะแน่นอนนะครับ ทีนี้พอ turn มาถึงลุงอารอนนะครับ แล้วถ้าเกิดมี command ตีเลือดเวอร์ชัน buff burst ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้กด command เวอร์ชันนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า command เวอร์ชันนี้เนี่ยตีเลือดเจ็ดครั้งนะครับ แล้วก็ต่อระยะเวลา debuff ทั้ง สาม อันให้อัตโนมัติด้วยนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวเลยนะครับ เนี่ยครับวิธีการเล่นลุงอารอนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีอะไร ยุ่งยากเลยนะฮะประมาณนี้ สำหรับรายละเอียดของลุงอารอนก็น่าจะครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ และอาวุธ Burst ของลุงอารอนก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ